เอาเพียเหียก่อน
เหมือนหารถหารถใหม่อ่ะเดี๋ยวนี้
อ่าไป เดี๋ยวอัดคลิปไปอวดยายเดชกับยายไหวกัน มาสตาร์ทรถทำไม เอามือกาเบรกข้างซ้ายไว้ตลอดแต่ไม่ต้องบีบ
เลย
เออเร่งไป
ต้องมาต้องมาต้องประมา
อ่า เหมือนขับรถเครื่องเลย
นั่น
กะว่าจะเบรกที่ไหนเบรกไว้ล่วงหน้า
ห้ามลืมเด็ดขาดจอดปุ๊บคือปิดกุญแจเบรก หลับเลยนะ อะไรนะ
แกด้วยนะ
ของเล่นใหม่ ไม่ของเล่นใหม่อย่า
ว่ายอย่าขับรถนะหันก็
ไม่งงไม่งง
นี่อ่ากะจะเบรกก็เบรก
เบรก มึงก็ปิดกุญแจ
โอเค